ที่เราจั่วหัวกันไว้ที่จะคุยกันในวันนี้แหละอาจารย์อารักษ์ก็คือ
ครับ ครับ
เรื่องเศร้าชาวไทยคนละครึ่งเฟส 5จะเอาตังค์ที่ไหนจะเอาเงินที่ไหนอันนี้เป็นความปรารภของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เลยนะ
อืม ครับ
ก็คือมันมีเสียงเรียกร้องจากองค์กรภาคเอกชนว่า
ครับ อืมอืม
อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยต่อยอดเฟสคนละครึ่งเฟส 4ไปเฟส 5เนี่ยแล้วนายกก็ถามว่าแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนอาจารย์สุรชัย
ครับ
ถ้าเราเป็นประชาชนเนี่ยเรายังไงเนี่ยผู้นำประเทศบอกว่าเอาตังค์ที่ไหนอ่ะแล้วเราจะไปถามใครอ่ะ จะเอาตังค์ที่ไหน
ก็เอาตังค์
ผมว่าตรงนี้ มันส่งสัญญาณแปลกๆแล้วนะอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์อารักษ์พูดถึงว่ากองทุนน้ำมันจะกู้เนี่ยจะต้องมีอะไรต่อมีอะไรไปรับประกันให้กับแบงก์เนี่ยแสดงว่าเครดิตของหน่วยงานราชการตอนนี้เนี่ย มันมีปัญหาหรือยังไง
ของประเด็นอาจารย์อารักษ์นี่เข้าใจว่าเป็น แบงก์รัฐด้วยใช่ไหมต้องไปกู้แบงก์รัฐ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าแบงก์รัฐเนี่ยเขาก็ต้องมีเขาเรียกระเบียบ
ใช่ครับ
คือต้องมีหนังสือ letter
Of comfort
of comfort เนี่ยนะครับให้กับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่าฮะ
หรือการจะไปออกไอ้หนังสือค้ำประกันในลักษณะแบบนี้มันก็ต้องเอาเรื่องเข้าครม.ก่อนถ้าจะไปเป็นหนี้สาธารณะ
อืม
ผมว่ามันน่าจะ
อืม
มีช่องว่างช่องไฟกันตรงนี้แหละ ว่าถ้าเกิดจะไปกู้แล้วแปลงเป็นหนี้สาธารณะไปผลักเข้าเป็นกองหนี้สาธารณะเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องผ่านความเห็นชอบอนุมัติโดยครม.
อ่าฮะ ฮะ
ซึ่งก็แปลว่าก็อยู่ที่ว่าครม.จะ เห็นชอบหรืออนุมัติไหมเพราะก็เป็นความรับผิดชอบของครม.
ครับ
เพราะตอนนี้ก็ต้องถือว่าหนี้สาธารณะก็บวมเป่งพอสมควร
ใช่ใช่
ก็มี
ใช่
มันก็มีความ ล่อแหลมซึ่งถ้าเกิดที่อาจารย์อารักษ์พูดถึงว่าเรื่องนี้ การอนุมัติ ให้กู้ยืมได้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นการกู้ยืมแล้วมีการกำหนดเงื่อนไขว่าต้องไป รัฐบาลต้องไปค้ำประกันแล้วไปเป็นหนี้สาธารณะด้วยหรือเปล่านะอาจารย์
อืมอืม
ถ้าเพียงแต่ว่าอนุมัติให้ไปกองทุนไปกู้ยืมและกองทุนมีสถานะที่ไม่ใช่รัฐเนี่ย
อืม
ที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ 100% เนี่ย ผมว่ามันอาจจะเกิด
อืม
อะไรลักลั่นลักลั่นหรือว่าปืนลั่นที
อืม อืม่
เขียนไอ้อนุมัติไม่ครอบคลุม
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
อืม
มันถึงได้โอ้โหใช้เวลา4 เดือนเลยนะ
ใช่ครับ
ผิดปกติมันผิด
อ่าฮะ
เหมือนที่การรถไฟเคยโดน
ปกติ
<laughs> ตกไปคำเดียว
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ากระบวนการเนี่ยทางครม.เขาอาจจะ
เป็น
อิดออดหรือเปล่าไม่รู้แล้วว่ามันจะเหมือนกับต้องย้อนกลับไปที่ครม.อีกรอบหนึ่งนะ
ครับ
อืม
อืม
ใช่ไหมอาจารย์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นห่วงแล้วก็ที่พี่บวยถามว่าเอาเงินจากไหนอ๋อตอนนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับกู้อย่างเดียวครับ
อ่าฮะ ครับกู้เนี่ยกู้มันก็เต็ม
ต้องกู้อย่างเดียว
มันจะเต็มเพดานกันในทุกทุกเพดานแล้วสิอาจารย์สุรชัย
ต้องกู้อย่างเดียว คือก่อนจะไปพูดเรื่องกู้นะพี่บวยอาจารย์อารักษ์
เออ ครับ
ขอย้อนกลับไปที่ซอฟต์พาวเวอร์สักนิดหนึ่ง
อ่าคันคันปาก
แล้วเดี๋ยวจะมาจบด้วยการกู้
<laughs> อยากพูด
อาจารย์อารักษ์พูดไปผมว่าคันปากไปผมก็จะแทรกกระเสียบ
ครับ
คือเมื่อกี้อาจารย์นะถามดังๆว่าเอ๊ะแล้วกระทรวงพาณิชย์ทำอะไรผมว่าต้องถามด้วยว่ากระทรวงวัฒนธรรมเราทำอะไรด้วยเปล่า
อยู่ไหน <laughs> ทำอะไร
อืม
แล้วก็แนวคิดเนี่ยมันต้อง
เออ อืม
ถ้าจะทำเรื่องนี้เนี่ยซึ่งทั่วโลกเขาทำแล้วก็ทำกันมานานแล้วทำเป็นจริง
ทำ
ครับ
เป็นจัง ทำเพื่อดึงมาเป็นเศรษฐกิจชาตินะประเทศนะ
อ่าฮะ อืมใช่
ใช่ไหมครับเราจะเห็นเกาหลีญี่ปุ่นทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเกาะนามิซีรีส์เกาหลีวัฒนธรรมทุกอย่างอาหารการกิน
ใช่ อืม อืม อืม
แต่งตัว นะครับ คือวัฒนธรรมเนี่ยมันรวมหมดนะ
ครับ อืม
รวมหมดนะอาจารย์รวมทั้งเรื่อง
อืม
ใช่
ภูมิปัญญาอาหารการกินกีฬาการแสดง ใช่ไหมครับเราถึงได้เห็น
เออ
ต้องประเพณีชงชาเงี้ย ยังไงก็ต้องนะส่งออกได้ด้วยนะไอ้เรื่องประเพณีเขาเรียกว่าวัฒนธรรมชงชาของญี่ปุ่น
อืม ใช่ใช่
เราเห็นชุดกี่เพ้า ที่ขายกันโอ้โห
เออ
คนจีนทั่วโลกก็ใส่กัน
ในเมืองจีนเออ
เราเคยเห็นเราจะไปญี่ปุ่นเราก็ต้องมีชุดกิโมโนใส่สักครั้งหนึ่ง
เออฮะ
ครั้งหนึ่งกางเกงมวยไทยเราเนี่ยเป็นที่ลือลั่นมาก
อืม อืม
ฝรั่งทุกคนมาเมืองไทยเนี่ยโดยเฉพาะสายกีฬาเนี่ยต้องมี
อืม
ติดมือกลับไป
อืม
อย่างเหล่านี้เป็นต้น
ครับ เออ
นี่ไอ้คำว่าเศรษฐกิจแล้วมันจะพันไปสู่การหาเงินแล้วก็ถามว่าเงินอยู่ตรงไหน มันก็คือ
อืม
จะคิดแบบเดิมเรื่องท่องเที่ยวแบบชั้นเดียวเชิญเดียวเหมือนเดิมมาดูธรรมชาติมาดูความสวยงามก็คงได้จำนวนหนึ่งแล้วล่ะ นะครับแต่ว่าไอ้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ซึ่งของน้องน้องที่เขาทำไปเนี่ยมันแค่ action เดียวแต่ว่า
อืม
มันไม่ยังไม่ต่อเนื่องนะอาจารย์
อืม
ใช่ใช่
นะครับโมเมนตัมมันไม่ได้แค่ต่อเนื่อง
มันไม่มีโมเมนตัมใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวมันก็จะฝ่อไปครับ
ของเราเนี่ย นะครับพอหนังซีรีส์เราส่งออกได้ไหมซีรีส์ก็ทำท่า
อืม
ซีรีส์ละครหนังเราก็ทำท่าจะไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่ไปถึงไหนคือโครงเรื่องเนี่ยสู้เขาไม่ได้เลยตอนนี้
อืม
ครับ
ใช่
สถานที่ท่องเที่ยวอาจารย์จำได้ไหมตอนเชียงใหม่ที่จีนก็ทำเรื่องอะไร
เรื่องบทเรื่อง
อ๋อ Lost
อะไรเขา
Lost in Thailand
in Thailand
อ่า Lost in Thailand ครับ
Lost in Thailand มาเยอะมากนะอาจารย์นะ
ครับ
อืม
แล้วก็มาต่อเนื่องจนทุกวันนี้
พอมันมา ไม่ได้มาดู
ครับ
ครับ
เขาดูดอยเลยไปดูเขาดูดอยเนี่ยคือก็
อืม ครับ
อืม
เรียกมาแบบ
อืม
เสริมอะ
เออ
แต่จะมาเพื่อมาตามรอย
ครับ
อืม
เหมือนเราคนไทยไปเกาะนามิที่เกาหลีเพื่อตามรอยแล้วผมก็เคยไปมาแล้วด้วยตามรอยเหมือนกันไม่รู้รอยมันอยู่ตรงไหนก็ตามไปเอ้า
อืม <laughs>
อืม
หน้าตาแบบนี้นี่เองเกาะบ้านเราก็สวยงามตั้งเยอะ
ครับ
เออ
แต่ละพูดถูกมุมกล้องมั่งอะไรมั่ง
เออ อืม
อืม
ที่บ้านเราไม่เห็นตรงนี้เป็น หนึ่งเจ้าภาพใครอาจารย์รักใคร
ครับไม่มีไม่มีที่เป็น เป็นเอกภาพเดียวกัน อย่างเกาหลีเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเป็นหลักครับ
สอง
อืม
สองทำไมกระทรวงบ้านเรามันเป็น expense หมดเลยวะอาจารย์
เออ
ครับ
พี่บ๊วย
เออ ครับ
อย่างที่บอกเป็นกระทรวงเกรด B เกรด C
อืมอืม
ก็จริงๆอย่างยกตัวอย่างกระทรวงวัฒนธรรมนะถ้าเกิดซอฟต์พาวเวอร์มันคือปัจจัยหัวใจของ
อืม
การนำวัฒนธรรมมาเป็น สร้างอิทธิพลและจุดขายและสร้างเศรษฐกิจชาติเนี่ย
ใช่
เอ้ยคุณต้องลุกขึ้นมาทำไม่ใช่รอกระทรวงเศรษฐกิจทำแล้ว
อืม
ครับใช่ครับ
อาจารย์ลองคิดดูนะเอาง่ายๆนะ
อืม อืม
ลองนะเจ๊ไฝเนี่ยนะเจ๊ไฝเนี่ยนะ
อ่าอ่า
มิชลินเนี่ยนะไข่เจียวยักษ์เนี่ย
เออ ครับ
เอาแค่คนอยากมาเมืองไทยคนต่างชาติมาแล้วต้องกินเจ๊ไฝเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหผมว่าเศรษฐกิจมันก็มาหือมาเลยนะ
ครับ
อืม
เออใช่
เราอาจารย์ ลองนึก10อย่างเอา3อย่างแรกก็ได้
อืม
ถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ถ้าเมืองไทยจะทำอาจารย์คิดว่า
อืม
มีอะไรบ้าง3อย่างแรกที่คิดเร็วๆว่า เอาแบบ
อืม
แหมมันไอ้นี่หาเงินได้ไอ้นี่สร้างกระแสได้ เกิดความนิยม
ครับ
คนจะไหลมาเทมาไม่ได้มาแค่มาเที่ยวมาเที่ยวจะกลายเป็น
อืม
by-product ไป
ครับ อืม
พี่บ๊วยลองถ่ายดูไหมลองนึกดู
คือผมนึกถึงนาฏศิลป์ไทยนะ ซึ่งมันจะเป็นอัตลักษณ์ที่เด่นที่สุดนะ
คนจะต้องมาเรียนคนจะต้องมาดูมาแต่งตัวมาอะไรอย่างที่ว่า
คือ เออ ลำมโนราอย่างเงี้ย ลำมโนรา
ใช่ไหม
ครับ
อย่างเงี้ย มันมีอ
ชุดไทย
c เซสซอรี่เยอะมากเออ
เล่นโขนสมมุติอย่างนี้นะ
อืม
โขนเนี่ย แต่เชื่อไหมอาจารย์สุรชัยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผู้มีอำนาจเนี่ยสงวนไว้เป็นของสูงห้ามไปแตะต้องห้ามไปยุ่งกับมัน
ห้ามไปเปลี่ยนแปลง <laughs> อืม
เอ อ
พอแต่ต้องไม่ได้นี่มันแปลงไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้ก็จะเป็นเขาเรียก
อืม
วัฒนธรรมแบบปิด
ครับ
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
อืม
แต่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีหรือต่างชาติมาเป็นวัฒนธรรมแบบเปิด
โอ้แบบเปิดเลยครับใครก็
เออ
ใช่ไหมอาจารย์
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องได้ครับ
ครับ
เปิดไปถึง
อืม
เออ
คนเขาเนี่ยในต่างประเทศแล้วก็ไป
ครับ
อืม
ขายต่อในพื้นที่นั้นๆเลย
อืม
อืม
แต่ถ้าเราคิดแค่นี้ว่าเป็นวัฒนธรรมแบบปิดก็สิ่งเหล่านี้มันเราถือว่า
อืม
ครับ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบเล็กๆ
อืม
อืม
ภายในประเทศซึ่งแม้
อืม
ครับ
กระทั่งภายในประเทศเองก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
อืม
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 อาจารย์
คือจริงๆต้องยอมรับว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่เรามีวัฒนธรรมดั้งเดิมเยอะอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ เยอะ
เยอะ
นาฏศิลป์การกีฬา
เด่นๆเยอะมาก
อืม
ใช่ไหมครับมวยไทย
ใช่
ครับ
ดนตรีไทยหรืออะไร
อืม
ตะกร้อเงี้ยเซปัก
ของเราเนี่ยนะครับครับครับ กีฬาต่างๆของเราก็ถือว่ามีเขาเรียกว่ามีอะไรอยู่ในเนี้ยเยอะนะครับแล้วเมืองท่องเที่ยวชุดอะไรต่างๆนะครับในแต่ละยุคที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลองยกตัวอย่างตอนที่ละครบุพเพสันนิวาสโด่งดังดูสิครับนั่นนะครับ
เออ ใช่ ใช่ อืม อ่า อ่าอ่า
นะครับตอนนั้นเนี่ยก็ประเทศเราก็ฮือฮากันทั้งประเทศใช่ไหมครับมาใส่ชุด
ครับ อืม ใช่
อะไรอะชุดอะไรไอ
ชุดย้อนยุคเออเออฮะ
ท่านหมื่นกันอะไรกันอย่างเงี้ยนะในยุคอยุธยาผู้หญิงก็ใส่สวยงามนะครับแล้วก็ได้มีการเขาเรียกว่ามีการประยุกต์ไปในตอนที่จัดงาน
ครับ เออ ครับ
ตอนฤดูหนาวที
อุ่นไอรัก อุ่นไอรั่ก
อุ่นไอรักเนี่ยใช่ไหมครับก็ล้อยุคเก่าๆไปอะไรไปซึ่งแต่ละยุคก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปนะครับตั้งแต่
อุ่นไอรัก อ่า อืม ครับ อืม
อยุธยามา
อืม
ธนบุรีรัตนโกสินทร์ตอนต้นตอนกลางแล้วก็ปัจจุบันอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ
ชุดก็จะต่างกันซึ่งมันก็มีเขาเรียกว่ามันก็มีสีสันหรือมีอะไรให้ชวน
มีเสน่ห์ ใช่
มีเสน่ห์นะครับ
มี
ครับ
จะขายเป็นอะไรได้มีจุด
จุดขายอาจารย์ เราเรียกว่ามีจุด
ใช่ใช่
ขายครับ
ขาย
มีจุดขาย
ครับอืม
อันนี้เราลองสังเกตดูนะที่อาจารย์พูดถึงญี่ปุ่นคือแอนิเมชันตัวการ์ตูน
ใช่
อืม
ฮีโร่ใช่ไหม
อืม
ครับ
จนถึงวันนี้เขายังมีอยู่คอสเพย์ทั้งหลาย
ครับ
ถูกครับ
ขายเป็น
เออ
รายได้หลักเลยนะครับ
ครับ
ครับ
เมนูอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยของเกาหลีเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่ใช่
เกาหลีมาเปิดบ้านเรากันโอ้โห
ครับโอ้
มีทุกห้างแล้วทุกซอย
ครับ
อืม
ใช่
ไอ้อย่างนี้เขา
ใช่
โมเมนตัมเขาไม่เลิกไม่หยุด
เออ
ของเราเนี่ยมันขาดความต่อเนื่อง
ครับ
และของเราเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบจริงๆจังๆเอาอย่างนี้ผัดไทยนะอาจารย์
ครับ อืม อืม
อืมอืม
ผัดไทยเนี่ยถ้าเกิดเอาวันนี้เอาลิซ่ามายืนผัด
ครับ
มายืนกินเหมือนลูกชิ้นโอ้โหมันก็หึมแล้วก็แต่ถ้า
เออ อ่าฮะ อืม
อืม
เกิดเอานักการเมืองไปยืนผัดแล้วมันจะขายได้
<laughs>
<laughs>
มันก็จะเป็นอีเวนต์ผัดโชว์
อืมอืม
แล้วก็จะจบไปดู
เอานะ <chuckles> เผลอ
แสดงว่ามันไม่ของดีคอนเทนต์ดีแต่ต้องถูกที่ถูกคนด้วยนะ
ๆใช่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 
อืมอืม
ใช่ไหมจ๊ะผมกลับมาอันหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นเศรษฐกิจแล้วพูดกันมาแต่ไม่เห็นรูปธรรม
อืม
มวยไทยอาจาร
ครับ
ครับ
อืม
ย์ว่ามวยไทยเนี่ยเป็นกีฬาเป็นวัฒนธรรมไทยเป็น ของที่ดั้งเดิมมานานนายขนมต้ม
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
เนี่ยคือแบรนด์เลย
ใช่ใช่ครับ
branding ที่ทั่วโลกรู้จัก
อืม
ตอนนี้บัวขาวก็ถือว่า
ครับ
branding ก็โคตรดัง
ใช่ใช่
อืมอืม
คำถามคือว่าซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้มีมาพูดถึงแต่มวยไทยมีพูดถึงอะไรแล้วมันมีการ
อืม อืม
ทำเป็นโปรเจกต์ยักษ์ต่อเนื่องสัก 20 ปีให้
ครับ
อืม
อ่า
คน ทำจริงจังแล้ว accessory มวยไทยมันขายได้หมด
ใช่ใช่
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยทุกวันนี้มีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นภาค
ใช่
เอกชนอดีตนักมวยมาเปิดค่ายเองไปกู้เงินมาทำเอาใต้ถุนบ้านมาทำ
อืม อืม
นะ
อืม
บางคนก็ทำดีหน่อยก็ออกมาเป็น Product มีแบรนด์มีนวมมี
อืม
accessory บัวขาวไปทำก็มีที่พัก มาอยู่
อืม ครับ
ภูเก็ตอย่างเงี้ยโอ้โห
อืม
ทั้งเกาะเลยมวยไทยนี่ฝรั่งมากันตึมเลยใช่ไหมพัทยา
อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวผมลองคิดง่ายๆนะอาจารย์พี่บวย
ใช่
สมมุติอย่างเงี้ยคุณปล่อยให้มันเป็นเหมือนอะไรก็ยถากรรมเงี้ย
อืม อืมอืม
มันจะเกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะดึง มูลค่าทางเศรษฐกิจเข้าประเทศไม่ได้มันก็จะได้แบบลูบๆคลำๆอย่างเงี้ยแหละ
ครับ เออเออ
ผมยกตัวอย่างนะอาจารย์พี่บวยสมมุติฝรั่งคนหนึ่งที่สนใจเรื่องนี้แล้วมีคนสนใจเยอะเนี่ยถ้ามาอยู่เมืองไทยเพื่อเรียนเนี่ย3 เดือนเนี่ย
อืม อืม ครับ
แล้วเอาต่ำสุดเลยเนี่ย
อืม
เอาเดือนหนึ่งเนี่ย3 เดือนนะ
อืม
เขาใช้ 2,000 เหรียญ
อืม ครับ
กินอยู่ที่พักอาหารการกิน supply chain มาได้หมดเลยนะ
อ่าใช่
3 เดือนมันเท่าไหร่ 6,000 เหรียญ
อืม
เท่าไหร่ครับอาจารย์
อืม
แสนคนนะเท่าไหร่
อืม
แสนกว่าบาทแสนกว่าบาทครับ180,000
ครับ
ผมคิดจะเอา 150,000พอ
อืม อืม
150,000 เนี่ยนะแสนคนเนี่ยมันตก
ครับ
15,000 ล้านแล้วนะ
อืมครับเออฮะ
อืม
ต่อไตรมาสนะ
เออ
เฮ้ย
ครับ
แล้วอะไรอีกอ่ะคนมาไม่ได้มาท่องเที่ยวอย่างเดียวแล้วไง
นี่ไง ครับ อืม
นะแล้ว
ใช่
กีฬาอื่นอีกล่ะ
ครับ
เพื่อนผมทำเซปักตะกร้อที่อยู่เชียงใหม่
อืม อืมฮึ
ใช้ส่วนตัวหมดเลยเฟซบุ๊กติดต่อเอ้ยยุโรปมาคนเยอะครับอาจารย์
อืม อ๋อครับ
สนใจมาเรียนเลยมาอยู่เลยนะ
เออฮะ
เขาบอกเขาอยากมาเรียนก็เรียนประมาณสัก2 เดือนเดือน2 เดือน
ครับ
แต่ว่าคนจำนวนมันน้อยมาก
เออ เออฮะ
นี่เป็นต้น นะครับ
อืม
ผมเคยคุยกับคนที่เขาคิดแอนิเมชันเขียน อย่างนี้ครับแล้วก็เป็นแอปสำหรับ
อืม
มวยไทยแม่ไม้มวยไทย
ครับ
ครับ
โอ้โหวิ่งหาเงินทุนตายเลยกว่าจะไม่ได้จนในที่สุดก็หาไม่ได้
อืม ฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าฝรั่งทั่วโลกสามารถเข้าไปที่แอปนี้แล้ว self-learning ได้เบื้องต้น
อืม
แล้วมันจะเกิดอาการอยากไงอาจารย์
อืม
เออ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 
เฮ้ยพอมันอยากเสร็จปุ๊บเป็นปุ๊บวันหนึ่งนั้นต้องมาเมืองไทยต้องมาเมืองไทย
ครับ เออ
อันนี้ผมยกตัวอย่าง อย่างนี้ครับผมนึกไม่ออกว่าเจ้าภาพหรือหน่วยงานที่เขาควรจะผลักดัน
อืม
หรือมันไม่ควรจะมีหน่วยงานเข้าไปยุ่งเขา ก็
เออ
น่าคิดนะ
ถ้า
น่าคิดนะ
ครับ
แต่ว่าทุกวันนี้ผมเห็นนักมวยเนี่ย
แล้ว
บางคนก็ไปเอาบ้านมาทำเอามาทำค่ายมวยก็กู้หนี้ยืมสินเยอะครับ
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้มีทุนมีรอนเยอะ
ใช่
แล้วอย่างคนที่มาเรียนเนี่ยถ้าเกิด
ใช่
support เขาเรื่องมีวีซ่ามาเรียน3 เดือนเนี่ย
อืม
สำหรับการฝึกแบบนี้ support เขามีที่พักโฮมสเตย์นะจากชาวบ้านชุมชนตรงนั้นอาหารการกิน
อืม เออ ใช่
เอาข้าวเหนียวมะม่วงไปขายเอา
เออ
ส้มตำไปขายเอาผัดไทยไปขาย
ครับ อืม
ผมว่า supply chain มันใหญ่มาก
ใช่ใช่
พี่บวยว่าไง ผมเลยขอเบรกตรงนี้ว่า
คือมันต้องคิด ใช่
เนี่ยผมคิดว่าเรามีของดีถ้าเราเรียงได้สัก10 อย่างนะอาจารย์
อืม
ครับ
ผมว่า
จริงนะฮะจะได้ลืมไอ้พวกไอ้นี่ไปเลยไอ้คนละครึ่งเฟส 5เฟสอะไรเนี่ยครับ
เออเออเออใช่
คืออย่างที่บอกก็คือ
ครับ
คือถ้าตั้งเป้าสมมุตินะครับว่าปีหนึ่งจะหาทดแทนในท่องเที่ยวเดิม
อืม
ครับ
สมมุติว่าเอาสัก500,000 ล้านก่อน
อือฮึ
อืม
แล้วคุณวางแผนวางยุทธศาสตร์ว่าเอาซอฟต์พาวเวอร์ 10 ชนิด ลองคัดสรรมานะแล้วก็ผลักดันต่อเนื่องเดินทำจริงจังเลยแบบ
อืม ครับ อืม
นะครับไปวัดอาซากุสะต้องซื้อขนมจากหน้าวัดซึ่งก็มีแค่ถั่วแดงห่อแป้งกับแป้งห่อถั่วแดงสองอย่าง
อืม อืม อืม
อืมอืม
ไปกินชาเขียวด้วยชาเขียวหน้าวัดอาซากุสะ
ชาเขียว อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
ทำแบบนี้ผมคิดว่ารายได้ที่จะเข้าประเทศเยอะแต่ไม่ได้มาในรูปแบบของการท่องเที่ยวละ
ใช่
ท่องเที่ยวจะเป็น
ใช่คือ
by product
มันต้องคิดใหม่ทำใหม่ไงไม่ใช่แบบคิดอะไรเก่า
ครับ